กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน อ่าบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะทุกคน โดย มื้อนี้ก็ แม่สมหวังสิมา โทรศัพท์หาลูกสาวเนาะผู้คำเขียวแต่เช้าพุ่นเนาะทุกคน เขียวอยากโทรหาเอื้อยเนาะ เดี๋ยว แม่สมหวังสิลองโทรหาสาวสมหวังให้ผู้คำเนาะ โอเคเนาะทุกคน อ่าเข้าไปเบิ่งไปชม กันต่อไปเลยเนาะทุกคนสิไปโทรศัพท์หาสาวสมหวังก่อน ไปเลย
อันนี้ ห้ามอ่ะ เออเออห้าวัน อายุได้อยู่ได้ อยู่ได้อยู่ อยู่ได้อยู่ อยู่ได้อยู่นะ
หวังจะไปอยู่ตรงไหน ทำให้หวังอยู่ตรงไหน
ให้อยู่เขากำลังสร้างอยู่ กำลังเข้าทีหลังอยู่
กำลังสร้างอยู่ แล้วหวังสร้างเสร็จยัง
ห้า ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้ห้าโมงเต็ม
เอาหวังอยู่ตรงไหน
ใช่หวังอะ
นอนไหน
ให้ นอน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้
อ๋อให้นอนตรงนี้
เดิมนอนในเดิม
นอนนอนที่เดิม บ่ให้เอ้ยนอนที่เดิมบ่
เออเออ
อืมเพิ่นอวยกล้องให้เอ้ยเบิ่ง
เนี่ย
โอ้ หวังจะนอนในบ้านหลังใหญ่ๆนะ
อืมอืม
ถามเอ้ยดูเอ้ยสิเอาสีหยังเหรอ
อาชีไหน
มีสีอะไรบ้าง
ฮะ อะไร
มีสีอะไรมีสีอะไร
สีชมพูบ่
เอา
ปื้มสีนั่นผู้อยู่โต๊ะผู้ปื้มสี เห็นบ่ เออเอามาให้เอ้ยเลือกเบิ่ง อ้าว
มีชื่ออะไร อาชีหยัง อาชีไหน
เอาว่าสีอะไรสวย
แล้วก็ สีนี่ ตัวสีฟูเนี่ย ตัวสีฟูเนี่ยโอ้โหสวยอะ ตัวนี้ ไม่ ตัวนี้ไง ดูดูดู เออเออ
เอาสีมาให้เอ้ยเลือกบ่
เอาเป็นสีเขียวกันเป็นสีเขียว
เอา
กูเอาสีเขียวเอาสีเขียวเอาสีเขียวนี่แหละเอาสีเขียวเนี่ย
ความมันสีเขียวมันแบบ
เอาสีเขียวนี่แหละ
อืมอืมอืม
นี่คือดื้อ
อืม
แล้วเป็นสีอะไร
ก็เอาสีเขียว
สีเขียว
เออเออ
ถามหวังดูถึงบ่ได้หวังใช่ไหมนะ
เอาฟังมาไหนมาเท่าไหร่
ไม่กลับ
ฮะ
หวังไม่กลับความจริงคิดถึงหวังไหม
ที่คิดถึงอยู่
ถามดู
คิดถึงอยู่
ถามดูเห็นบ่ผู้ชายนะไปหาผู้ชายน่ะ
เห็นใจไหมนี่เดือบ้าน
เยอะเลย
เดือบ้านให้ดู
เออ
เดือบ้าน
พอแล้วเอ้ยเลือกแล้ว
เดือบ้านไหม
เอ้ยเลือกแล้ว
เดือบ้าน
หวังเลือกแล้วหวังเลือกแล้ว
นี่
เดือบ้านไหมบ้านเดือบ้านเนี่ยน้ำห้องน้ำ
อ๋อ
นี่ห้องน้ำนะ
เอสเอสเอเอาเอา
มีแอร์มีแอร์ไว้นอนได้
ห้องห้องหวังมีเอด้วยเหรอ
อืมอืม
โอ้ยพักแน่
ข้างหน้ามีห้องเด็กนี่ห้องเด็กนี่ห้องเด็กนะนี่ห้องเด็ก
บอกมาบอกหวังนะแม่ว่าผู้คำคิดถึงสิดอก
ตอนนี้หวังจะจ่ายค่าแบตน่าจะกิน
คิดถึงอยู่
ผู้คำคิดถึงหวังเด้อสิดอก
คิดถึงหวัง
มาหาหวังใหม่ที่ประเทศไทย
ไม่ไวเด้อสิดอก
อยู่เทศไทย กูมาหาไม่เจอกูหาไม่เจอเลย
นานมาจังสิดอก
นานมาจังกูหาไม่เจอเลย
<laughs> หวังไปเที่ยวไหนสิดอก
เที่ยวไหนกูหาไม่เจอขี่รถหามึงอยู่หาไม่เจอ
<laughs>
มาหาที่ประเทศไทยเหรอ
นี่ห้องเด็กนะ นี่ห้องเด็กเอ๊ะห้องเห็นไหม
บอกนะแม่ผู้ค้ำอยากไปอยากไปน้ำหวังสิ
อย่าไปหวังนี่ห้องเด็กนะ
อยากกินของอร่อยสิ
อยากกินของอร่อยนี่ห้องเด็กอยากกินของอร่อยนอนนัดมาไหม
อะไรนะ
อืมชื่อโดนัทมาไหมวะ
เนี่ยนอนนี่
เออเอื้อยเห็นแล้ว
ห้องเด็ก ห้องโนนั่นไงนี่ห้อง
โดนัท
ห้องเนี่ยห้องก็ห้องเด็กไงห้องเด็กห้องเด็ก
อืม
ห้องเด็ก
สวยมาก
ห้องเด็กไง
อืมเบิ่ง
ห้องเด็ก
โอ้แก้มตุ้ยขึ้นเด้อวันนี้เด้อ
ตุ้ยทุกอย่าง
<laughs> ดีแล้วตุ้ยมันยังบ่ยากกินหยัง ชิเมนพ่อนะแซ่บแล้วเนาะ บ่มีแต่แนวแซ่บๆอืม
มันแซ่บ นะ
ว่าข้าวผัดข้าวหยังมันแซ่บเนาะ
เอามา เอามา เอามาเอามา
เอาแล้ว
จับตุ้ยแซ่บ
นี่ นี่
อยู่บ้านนะพ่อแต่ตำแจ่วแกงหน่อไม้ติ
นี่ไง
พอจะแซ่บอยู่
นั่นห้องอาหาร นี่ห้อง ขึ้นนี่อะไรขึ้นขาได้นะ ขึ้นขาได้ ขึ้นขา
พาพาหวังไปดูบ้านหน่อย พาหวังเข้าไปดูในบ้านหน่อย
ไปหอดูบ้าน
หืม วางอยากไปใช้
อยากดูบ้านไง
อืม
อืม
ไปไปไป
ไปพาหวังไปดูบ้านหน่อย
ก็ตัวสีขาวๆอ่ะ
ออกไปทางนี้
ไก่ฝางค้างอยู่
อืมยาวมัน ไปยางมาพี่
มันไกลถึงไหม
ร้อนไหม
อ๋ออยู่ ห้ามกูมาถึงแล้ว
ร้อนอยู่
ดู โอ้ ผู้คำกับเอื้อยไผงามกว่ากัน
งามตัวไหนงามก่อน นี่
<laughs>
นี่ดูนี่
อืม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 
ดูมา สวย
หอมแก้มเอื้อยดู
อ๋อได้อยู่
ได้อยู่แล้วคำจะนอนไหนหวังเอาหมดแล้ว
นอนด้วยกัน
โดนน้อยกันนะ
ไม่ได้นอนด้วยกันไม่ได้
กูนอน
หวังหาชายได้แล้วบ่ถามดู
ได้ใช้ยัง
ยังเลยแต่ได้ใจเดี๋ยวกลับลาว
<laughs>
กูหาโดนนานนะ
เออผู้คำรอนานเลยนะหรอวะ
เอาผู้คำก็ตามมาหาสาวเลย
กูหาไม่เห็นกูหาไม่เจอ กูหาไม่เจอ
เออมาหาด้วยกันจะได้หาเจอ
มึงเดินมาข้องกูนะ
<laughs> มึงอย่าลืมโดนัทของกูนะมันนะ
เดี๋ยวกูเดินไป เดี๋ยวหวังเดินไป
<laughs>
เดินมาด้วยนะ เดินมาหากู
เออขี่รถเดี๋ยวหวังขี่รถไปหา
อืม บอกได้ไหม
หวังหวังคำจะมากับใคร
มา มา
บอกได้ไหม
มา
คำจะมากับใคร
ก็มา มันมากับพ่อนี่แหละ
มาก็พอ
ไปกับพ่อเหรอ
อืมอืมพ่อขี่รถเป็น
ไปกับพ่อเหรอ
อืมอืมพ่อขี่รถเป็น
เอาแล้วแม่กับปุงปุงล่ะ
เขามีชายแล้ว
ก็ พี่ชายแล้ว แล้วก็
อะไรนะ
ขี่รถขี่รถสองคนผมแม่ขี่รถกับวงกับวง
อ่า
แม่ครับก่อนแม่ครับ
อ๋อแม่ครับ
ก็
ถามถามวังดูวังคิดถึงคำไหมเจ้ะ
คิดถึงครูคะไหม
คิดถึงอยู่
มาคิดถึงอยู่
คิดถึงอยู่
อืมอืม
อืม
คำจะเอาอะไรหวังกลับไปหาเอา เค เอฟ ซี ก่อนหรือเอาเบอร์เกอร์
อาเบอร์เกอร์
เอาเบอร์เกอร์เคยกินไหม
เคยยืนอยู่
เคยกินตอนไหนทำไมหวังยังไม่เคยกินอะไรนะผักอะไร
พออย่าเห็ดมันหก ไปไปยูทูบเฮาอีก
เดี๋ยวได้
เออได้แล้ว
ถามดูคือนานมาแท้ ถามเอื้อยดู
นี่เด็กเด็ก
อ่าบอกวางนะไหมตัวนี้เด้อสิละวางสายเลยเด้อสิละ
หายเลย
อะไรนะ
หาย
วางสาย
อืมอืม
โอเคนะทุกคนหลังจากโทรศัพท์แล้วเป็นทีเรียบร้อยนะทุกคนก็ยังบ่ฮู้มือกลับของสาวสมหวังอีกอยู่ได้ทุกคนเอ้ยยังบ่ทันได้กลับมาเนาะสงสัยสิได้อยู่ไทยเลยมั้งนี่ถามยามใดก็บ่ตอบทุกคนเอ้ยมีแต่ว่ายังบ่ฮู้มือกลับยังบ่ฮู้มือกลับอยู่เนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะแม่สมหวังก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมหวังในเด้อเนาะโดยทางว่าเนื้อหาใดภาพใดมันบ่สุภาพเนาะแม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆโดยไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่สมหวังก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย